สวัสดีครับพบกับพระธรรมยามเช้าอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เราจะใคร่ครวญด้วยกันในพระคัมภีร์สุภาษิตบทที่15ครับข้อ13ข้อ15แล้วก็ข้อ30ในหัวข้อที่บอกว่าข้อความที่ส่งจากหัวใจครับ
พระธรรมสุภาษิตบทที่ 15 ข้อ 13 15 และ 30 ใจที่ยินดีกระทำให้ใบหน้าร่าเริง แต่โดยความเสียใจดวงจิตก็สลายลง ทุกๆวันของคนที่ทุกข์ใจก็ร้าย แต่ใจที่ร่าเริงมีการเลี้ยงต่อเนื่องกัน สว่างของตาทำให้ใจเปรมปรี และข่าวดีกระทำให้กระดูกสดชื่น
ทุกวันนี้เราใช้ชีวิตโดยแบกความกังวลแบกความรับผิดชอบนะครับมีภาระในการ ดูแลคนที่เรารักรวมถึงงานที่เราต้องรับผิดชอบเพื่อที่จะสร้างรายได้และใช้ในการเลี้ยงดูชีวิตของตัวเองและครอบครัว นะครับในสภาพสังคมที่มีการแข่งขันกันสูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยในสภาวะที่ตลาดแรงงานตลาดธุรกิจนะครับมีการแข่งขันสูงและเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆความสัมพันธ์ของผู้คนนะครับเริ่มง่ายแต่แตกสลายได้เร็ว จิตใจของคนครับกลายเป็นว่าเราต้องแข็งกระด้าง คือเราจะแข็งแกร่งนั่นแหละนะครับแต่มันกลายเป็นแข็งกระด้างแล้วก็เปราะบางในเวลาเดียวกัน นี่เป็นสภาวะที่ความจริงของพระเจ้าจำเป็นมากนะครับสำหรับชีวิตของเราทั้งหลาย นะครับ ความจริงของพระเจ้าจะสามารถช่วยให้เราสังเกตเห็นตัวเองนะครับแล้วก็เห็นคนอื่นว่าตอนนี้พวกเรากำลังเป็นอะไรอยู่และช่วยให้เราจัดการกับสภาวะของตัวเองได้ในกรณีที่พบว่าเอ๊ะนี่ฉันกำลังผิดปกติอยู่นะครับ พระคัมภีร์บอกว่ายังไงครับ ใจที่ยินดีจะทำให้ใบหน้าร่าเริงแต่โดยความเสียใจดวงจิตก็สลายลง พระคัมภีร์ตรงนี้บอกกับเราว่าถ้าคนเรามีความสุข สันติสุขจะออกมาที่ใบหน้าของเราครับ ถ้าจิตใจเรามีความรื่นเริงยินดี บางครั้งเราทำหน้าเฉยๆแต่มันก็จะส่งประกายบางอย่างออกมานะครับผ่านทางแววตาผ่านทางลักษณะสีหน้าที่ถึงแม้เราจะพยายามทำหน้านิ่งๆแต่มันก็จะปรากฏออกมานะครับ บางครั้งครับ เราพบกับคนที่แต่งหน้าแล้วดูดีนะครับแล้วเขาก็ไม่ได้แสดงอารมณ์ทางสีหน้าอะไรเลยนะครับแต่เราสัมผัสได้ว่าถึงแม้เขาจะพูดคุยยิ้มแย้มกับผู้คน แต่จากแววตาน้ำเสียง มันไม่มีความร่าเริงอยู่ในนั้น มันไม่มีความเบิกบานอยู่ในนั้น นะครับ ถ้าอย่างนั้นเป็นไปได้ว่าในหัวใจของเขากำลังทุกข์ใจกำลังร้องไห้หรือแบกรับภาระปัญหาอะไรบางอย่างอยู่ และแม้แต่ตัวเราเองก็อาจจะเป็นแบบนั้นเหมือนกันครับคือเราอาจจะพยายามทำหน้าตาให้เป็นปกติพูดให้เป็นปกตินะครับเหมือนทุกๆวันแต่มันไม่ปกติ เพราะอะไรครับเพราะคนเขาก็จะรับรู้ได้ว่าความร่าเริงมันหายไปจากชีวิตของเรา นะครับสิ่งที่จะช่วยเราได้ในสถานการณ์แบบนี้อยู่ในสุภาษิตนะครับในข้อที่30ที่บอกว่า สว่างของตาทำให้ใจเปรมปรี ข่าวดีทำให้กระดูกสดชื่นอย่างแรกเลยครับ สว่างของตานะครับผมอยากจะใช้ภาษาง่ายๆว่าเราต้องไล่ความง่วงงุนออกจากใจของเรานะครับบางครั้งเราตื่นแล้วนะครับเราใช้ชีวิตเราทำงานเราทำอะไรมาแล้วแต่เราเองกลับเป็นเหมือนคนที่ยังงัวเงียอยู่ มองอะไรไม่ชัดมองอะไรก็เบลอๆไปหมดนะครับเพราะว่ามีอะไรอยู่ในใจเยอะเหลือเกินถ้าอย่างนั้นทำตัวเองให้ตื่นตัวขึ้นก่อนครับ ทำให้ตาเราสดใสขึ้นเพื่อที่จะมองหาบางอย่างได้ นะครับ ความรู้สึกเครียดวิตกกังวลและซึมเศร้ามักจะเกิดขึ้นเมื่อเราต้องอยู่ในสถานที่เดิมๆซ้ำๆการเปลี่ยนบรรยากาศเดินออกไปพบผู้คนบ้างย้ายที่นั่งเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนการมองไปยังทิศทางที่ไม่คุ้นเคยนะครับ มองไปหาสิ่งสวยงามที่อยู่ในสายตาของเราเมื่อเราเปลี่ยนมุมมองแล้วเมื่อเราเปลี่ยนสถานที่แล้ว นี่จะช่วยให้ตาเราสว่างขึ้นนะครับแล้วก็มองเห็นสิ่งที่แตกต่างจากเดิมนะครับขับไล่ความเครียดความวิตกกังวลความซึมเศร้าออกไปในเวลานั้นก่อนนะครับนี่คือการปรับจิตใจในเบื้องต้นและอย่างที่สองครับก็คือมองหาสิ่งที่เป็นข่าวดีสำหรับเราในวันนี้ การหาข่าวดีของเราทั้งหลายที่เชื่อในพระเยซูครับคือการมองหาสิ่งที่เราเห็นแล้วเราจะขอบคุณพระเจ้าได้ สำหรับท่านที่ฟังอยู่ และถ้าท่านไม่ใช่คริสเตียน นะครับไม่ได้เชื่อในพระเยซูคริสต์ ยกตัวอย่างอย่างนี้ครับถ้าท่านตื่นเช้ามาแล้วก็เปิดทีวี เราก็เจอแต่ข่าวที่มีการฆ่ากันมีอาชญากรรมมีการทุจริตโกงกิน มันทำให้ใจหดหู่ ทำให้รู้สึกว่า วันนี้มีแต่เรื่องแย่ๆแต่กลับกันนะครับถ้าข่าวตอนเช้าที่ท่านดูเนี่ยมีแต่ข่าวดีมีแต่ข่าวคนช่วยเหลือกันมีแต่ข่าวคนประสบความสำเร็จมีแต่ข่าวสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นแล้วถ้ามันเป็นข่าวที่เกี่ยวข้องกับเราในวิถีชีวิตเราด้วยเราจะรู้สึกว่า วันนี้ก็ดีนะ มองหาข่าวที่ทำให้จิตใจชุ่มชื่นได้ครับ การที่เราเองมองหาสิ่งที่เราจะขอบคุณพระเจ้าเท่ากับเรากำลังมองหาสิ่งดีที่พระเจ้ากำลังประทานให้กับเราในเวลานี้นะครับนั่นคือข่าวดีที่เราจะได้รับจากพระเจ้าในแต่ละวันยกตัวอย่างเช่น ข่าวดีสำหรับเราตอนนี้ครับหลังจากที่เราเอง ใช้เวลาใคร่ครวญพระคัมภีร์ด้วยกันในพระคำยามเช้า เดี๋ยว กับข้าวจะรอเราอยู่ เดี๋ยวเราจะได้ทานอาหารอร่อย เดี๋ยวเราจะพบคนที่เรารักที่เขาจะตื่นมาทีหลัง นะครับหรือข่าวดีสำหรับเราวันนี้คือ วันนี้เรายังมีเงินในกระเป๋ามากพอที่จะดูแลตัวเองและครอบครัวได้ ถึงแม้ว่าปัญหามันรออยู่ข้างหน้าครับแต่วันนี้เรายังดูแลเขาได้หรือวันนี้เรายังมีคนที่เรารักอยู่ วันนี้คนที่เรารักแล้วก็ดูแลเขายังมีชีวิตอยู่คนที่เคียงข้างกับเราในสภาวะปัญหาต่างๆอยู่กันมาหลายสิบปีเราก็ยังคงมีเขาอยู่ สิ่งเหล่านี้เป็นข่าวดีครับ ลูกหลานของเราปลอดภัย เป็นข่าวดีเราขอบคุณพระเจ้าได้ นะครับ นี่เป็นสิ่งที่เป็นข่าวดีที่ทำให้เราสามารถ มีใจเบิกบานนะครับทำความยินดีมายังกระดูกของเราได้ จริงๆข่าวดีมีอีกอย่างหนึ่งครับท่านทั้งหลายเราเองอาจจะลืมไป วันนี้เรายังมีอินเทอร์เน็ตอยู่ครับ เราสามารถมาดูใคร่ครวญพระคัมภีร์ด้วยกันนะครับเปิดรายการพระธรรมยามเช้าได้เปิดฟังเพลงนมัสการได้ เราขอบคุณพระเจ้า นะครับสิ่งเหล่านี้เมื่อ 20-30 ปีก่อนเราทำไม่ได้เลยนะครับแต่ทุกวันนี้เรามีสิ่งเหล่านี้เป็นข่าวดีที่พระเจ้าให้กับเรา เราสามารถนึกถึงสิ่งเหล่านี้ขอบคุณพระเจ้าและให้เป็นเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นทำให้จิตใจเราสัมผัสถึงความเบิกบานที่พระเจ้ากำลังให้กับเราได้ นะครับ ถ้าเราไม่มีอะไรเลยหรือตอนนี้เรารู้สึกว่าเราตกอยู่ในความทุกข์ ข่าวดีของเราครับคือพระเยซูรักเรา พระเยซูรักเรามากพระเยซูรักท่านมาก นะครับพระองค์พร้อมที่จะอวยพรชีวิตของท่านเพียงแต่ท่านอธิษฐานกับพระองค์ด้วยความจริงใจในพระคัมภีร์เขียนชัดว่า พระเจ้าทรงตั้งใจฟังคำอธิษฐานของเราที่ร้องทูลต่อพระองค์และพระองค์ไม่ได้จำกัดว่าเราต้องเป็นคริสเตียนเท่านั้นพระเจ้าถึงจะฟัง ขอให้เราเป็นมนุษย์ และเราเองเชื่อว่าพระเยซูคริสต์กำลังฟังคำอธิษฐานของเราอยู่ ท่านสามารถอธิษฐานขอให้พระเยซูคริสต์อยู่กับท่าน ช่วยรับฟังเสียงในใจของท่าน และประทานข่าวดีให้กับท่านได้ นะครับ แต่ถ้าเราเองเป็นคนที่สามารถมองเห็นสิ่งที่ขอบคุณพระเจ้าได้และเราเห็นแล้วว่าอะไรคือสิ่งดีที่พระเจ้าประทานให้กับเรา เราก็มองสิ่งนั้นครับแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับข่าวดีที่พระเจ้าประทานให้เราในวันนี้ เพื่อที่สิ่งเหล่านี้เนี่ยข่าวดีเหล่านี้จะเป็นความสดชื่นนะครับในกระดูกของเราจะเป็นความสว่างที่เกิดขึ้นในใจของเราที่จะฉายออกมาผ่านทางชีวิตของเราผ่านทางรอยยิ้มผ่านทางหน้าตาผ่านทางคำพูดผ่านทางการกระทำของเราในวันนี้ที่คนจะสัมผัสได้ถึงความเบิกบานและความ สดชื่นที่เป็นพรในชีวิตของเราจริงๆนะครับก็ขอพระเจ้าอวยพรเรานะครับที่วันนี้รอยยิ้มของเราจะเป็นการอวยพรที่ออกมาจากใจเป็นเสียงที่ดังออกมาจากหัวใจแล้วก็ไปถึงคนที่อยู่รอบๆเราเราอธิษฐานด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าโมทนาพระคุณพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าที่พระเยซูคริสต์รักเรา ขอบคุณพระเจ้าที่พระเยซูฟังเรา ขอบคุณพระเจ้าที่พระคัมภีร์บอกเราว่า ชีวิตของเรา จำเป็นต้องสัมผัสถึงข่าวดีที่พระเจ้าเตรียมให้ และขอพระเจ้าช่วยพระองค์เจ้าข้า ถ้าเราเองเป็นคนที่เสียงในหัวใจของเรากำลังร้องบอก ข้อความในใจของเรากำลังพูดถึงความทุกข์ใจถึงแม้เราจะไม่พูดบอกใครแต่พระเจ้าทรงฟังและพระเจ้าทรงรู้ขอพระเจ้าจงแตะต้องหัวใจของเราทั้งหลายที่เหน็ดเหนื่อยที่ทุกข์ใจในเช้านี้ เพื่อที่เราแต่ละคนจะมีกำลัง จะสามารถมองเห็นข่าวดีที่พระเจ้าประทานให้ จะเติมหัวใจของเราด้วยสันติสุขเพื่อที่รอยยิ้มของเราในตลอดวันนี้ จะเป็นรอยยิ้มที่นำความเบิกบานออกมาจากหัวใจจริงๆ ที่ดวงตาของเราจะเป็นดวงตาที่สะท้อนความสดใสและสันติสุขจากส่วนลึกของหัวใจออกมาอย่างทุกๆคนจริงๆขอพระเจ้าช่วยถ้าเราเองรับความสดชื่นสดใสนั้นแล้วและเรามองเห็นคนรอบๆกำลังทุกข์ใจอยู่ ขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะกล้าเข้าไปหาเขาเพื่อที่จะนำข่าวดีของพระเจ้านำเรื่องราวดีๆที่พระเจ้าให้กับเรานั้นไปเล่าสู่เขาฟัง และในขณะเดียวกันเราจะไปนั่งฟังเสียงของเขาไปเป็นเพื่อนเขา เพื่อที่จะช่วยบรรเทาความทุกข์ที่อยู่ในใจของเพื่อนบ้านเราของเพื่อนเราของคนในครอบครัวเรา เพื่อวันนี้ชีวิตของเราจะเป็นประตูแห่งพระพรสำหรับทุกคนอย่างแท้จริงเราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ วันนี้มีข่าวดีอะไร ที่ทำให้ใจของท่าน สามารถส่งข้อความว่า ฉันกำลังมีความสุขได้บ้าง
บทเรียนสำคัญสำหรับวันนี้ครับ แม้พยายามยิ้ม แต่ถ้าหัวใจไร้ความชื่นชมยินดีก็ดูออก ให้ข่าวดีของพระเจ้าเปลี่ยนหัวใจให้เบิกบาน เป็นรอยยิ้มแห่งความเบิกบานที่แท้จริงสำหรับเราในวันนี้ ขอพระเจ้าอวยพรครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อติดตามคลิปต่างๆของช่อง KKPL Live และสามารถสนับสนุนพันธกิจ ผ่านข้อมูลที่ปรากฏบนหน้าจอ